สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกันอากาศเช้าๆ ตอนเช้าอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาจ้า มื้อนี้ลมรู้สึกว่าแฮงพี่น้อง ลมมาค่ะ ลมแฮงแต่มื้อวานแล้วจ้ะ ลมแฮงก็อีหลีจ้ะ กะเอาดูแลสุขภาพร่างกายเด้อค่ะ เพราะว่าฝุ่นละอองพี่น้อง ฝุ่นละอองเป็นพิษเด้อค่ะ เขาเอิ้นอีหยังดอก สาวบ้านนากะเอิ้นบ่ถืกค่ะ อีหยังดอก PR อีหยังดอก 25 อีหยังเขานี่ละ แต่กะทั้งนั้นทั้งนี้แล้วกะให้ดูแลสุขภาพร่างกายค่ะ คนป่วยหลายเนาะค่ะ ไปไสมาไสกะปิดแมสเนาะค่ะ ปิดจมูกเนาะค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงฝุ่นละอองพี่น้องจ๋า คลิปนี้สาวบ้านนามีตัวเลขจากคนฝันแม่นๆ 560 มาเว้ามาฝากมาต้อน เพิ่นบอกว่าเลขที่เพิ่นมัก เพิ่นสิเว้า เพิ่นก็อาจจะมีที่มานะคะ แต่เพิ่นบ่ได้บอก เพิ่นบอกว่าให้ไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ก่อนก็ได้ เพิ่นว่า แต่ว่าเลขที่เพิ่นฝันอย่าทิ้งอย่าปาเด้อ เม็ดเดียวโคโลนะจ๊ะ แล้วก็มีเนาะค่ะ มี FC บางคนเนาะค่ะ ขอย้ำว่าบางคนเท่านั้น ว่าเลขบ่ถืกจักเทื่อเอามาลงเฮ็ดหยังพะนะ แสดงว่าเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปของคนฝันแม่นๆ 560 แล้วก็บ่ได้ฟังให้จบเนาะค่ะ เลขเพิ่นถืกเด้อค่ะ 79 ตรงๆ งวดว่างั้น ผู้ใดเห็นแน่ เม้นใต้คลิปมาแน่จ้ะ แล้วกะเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าซื้อโลดซื้อเอาโลดเด้อค่ะ เพิ่นให้เป็นแค่แนวทางความฝัน แล้วก็เลขที่ชอบเนาะค่ะ ก็ให้เข้าใจในเด้อค่ะ อย่าโทษตาทั้งคนฝันแม่นๆ หรือว่าทั้งเซียนทั้งอาจารย์หลายๆ เซียนหลายอาจารย์ เพิ่นก็อยากให้ FC แฟนช่องถืกสู่คู่สู่คนล่ะค่ะ แต่ให้โทษดวงเจ้าของนำเนาะค่ะ บ่แม่นว่าตั้งแต่โทษเซียนโทษอาจารย์ เพิ่นก็ให้เป็นแค่แนวทาง สาวบ้านนาก็บ่ได้บอกเด้อค่ะว่าซื้อเอาโลด ซื้อเอาโลด ถืกแท้ๆ บ่แม่นเด้อค่ะ กะเว้าทุกคลิปอยู่ว่าเป็นแค่แนวทาง ให้ฟังให้จบ ให้ฟังให้เข้าใจ สำหรับคนที่ชอบตัวเลขเท่านั้นเนาะค่ะ ให้ไปเปรียบเทียบหลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนักจ้ะ กะบ่เป็นหยังค่ะ กะส่วนน้อยที่ได้ต่อว่าเพิ่นเนาะ แต่เพิ่นกะบ่ได้ถือหยังดอกค่ะ กะให้เป็นแค่แนวทางเด้อ สาวบ้านนาก็บอก FC นำแน่ กะบ่ได้ว่าออก 100 เปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ดอก แต่ว่าเอามาแบ่งปันเนาะค่ะ เพราะว่าสาวบ้านนาขอเพิ่นไว้นะคะ ว่าแบ่งปัน FC เนี่ยค่ะ เพราะว่าเลขฝันเพิ่นก็แม่น เลขมักที่เพิ่นมักโตสองโตก็แม่นจั่งซี้แม่จ้ะ คือเลขเพิ่นน่ะเข้าอยู่เรื่อยเนาะค่ะ สำหรับผู้ที่บ่มีตัวเลขที่ซื้อเท่านั้นจ้ะ กะนั่นล่ะค่ะ กะถ้าบ่มักกะเลื่อนผ่านได้เด้อค่ะ คลิปใดที่สาวบ้านนาลงเลื่อนผ่านได้เนาะค่ะ อันใดคอมเมนต์บ่ดีกะอย่าคอมเมนต์ให้ทั้งเซียนทั้งแอด เป็นลบเนาะค่ะ กะนั่นล่ะค่ะ กะเอฟซีใช้วิจารณญาณเอาค่ะ แล้วกะก่อนอื่นเหนือใดแล้วกะฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจพร้อมค่ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจก่อน ก่อนสินำไปลงทุนเด้อค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะให้เบิ่งก่อนก็ได้ ว่างวดหว่างหั้นของเพิ่นเข้าตัวใด ไปเบิ่งพร้อมๆ กันจ้ะ นี่เด้อค่ะ ตัวเลขงวดเก่า ที่สาวบ้านนาลงให้งวดวันที่ 17 มกรา อันนี้เป็นของงวดเก่า ก็เข้าของเพิ่นเด้อค่ะ 79 79 ตรงๆ เนาะค่ะ กะให้เบิ่งให้จบ ฟังให้เข้าใจพร้อมค่ะ เลขเพิ่นเข้าเด้อค่ะ บ่แม่นว่าให้เพิ่นว่าเลขเพิ่นบ่เข้าแล้วเอาแต่มาลง เข้าจ้ะ อันนี้งวดเก่าค่ะ สำหรับงวดใหม่นี่ เดี๋ยวสาวบ้านนาสิเว้าสู่ฟังอีกแล้วค่ะ มีเลขที่เพิ่นชอบสองคู่ เพิ่นว่าเอาไปลงให้เอฟซีไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เบิ่งค่ะ เพิ่นมักก็ค่อยจัด ค่ะ บ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เอาค่ะ ผู้ที่ว่าเลขเพิ่นบ่เข้าเบิ่งเด้อค่ะ เลขเพิ่นเข้าเด้อจ้ะ สำหรับงวดนี้ งวดวันที่ 1 กุมภา 67 เพิ่นฝันว่าพระธุดงค์เนาะค่ะ มาบิณฑบาตบอกเลขจ้ะ คือบอกเพิ่น 59 บอกเพิ่น 59 แล้วบอกให้เพิ่นตีลังกานำ เพิ่นก็เลยให้กัน 56 ไว้ แต่ว่าที่เม็ดเดียวก็คือ 59 เด้อพี่น้อง เม็ดเดียวคือ 59 จ้ะ แต่บอกก่อนสิไปเนาะค่ะ ใส่บาตรใส่หยังแล้ว บอกให้เพิ่นตีลังกานำเด้อว่าซั่น เพิ่นก็เลยตีลังกาไว้ 56 เพราะว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกันจ้ะ อันนี้เลขความฝันคือตัวเดียวโคโลนี่เด้อจ้ะ สำหรับตัวเลขที่ชอบเนาะค่ะ เพิ่นให้สาวบ้านนาว่าเลขเพิ่นมักนี่ สาวบ้านนามักแฮงคือ 19 กับ 89 19 กับ 89 เพิ่นว่า ในใจเพิ่นมักเด้อค่ะ แต่ว่าสาวบ้านนาถามเพิ่นอยู่ว่าได้มาจากไสบ่ เพิ่นบ่ได้เว้าหยัง แต่เพิ่นว่าเพิ่นมักเลขสองคู่นี้ ให้ไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เบิ่ง แต่ว่าตัวเพิ่นไปหาแล้วมันบ่มี เพิ่นว่า เพิ่นเลยว่าเพิ่นสิมุดขี้ดินแก่น เพิ่นว่าจั่งซี้จ้ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ แต่รอฟังมื้อเลขออกว่าเพิ่นสิฝันหยังบ่ แต่ว่าถ้าเพิ่นฝันหยังบ่ฝันหยัง เดี๋ยวมื้อเลขออก เดี๋ยวสาวบ้านนาสิมาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ นี่สถิติงวดเก่ากับงวดใหม่ เดี๋ยวสิเปรียบเทียบให้เบิ่งพร้อมจ้ะ อันนี้เลขเพิ่นมักส่วนตัวเด้อ 19 กับ 79 นี่ ออกเลขที่ชอบส่วนตัว งวดนี้เพิ่นมัก 19 กับ 89 กะลองเบิ่งพี่น้องจ้ะ อันนี้เพิ่นก็นำมาแบ่งปัน สาวบ้านนาก็เลยมาเว้าสู่ฟังแบบนี้กะ นั่นล่ะค่ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจแล้วกะเบิ่งพร้อมว่าเลขเพิ่นเข้าอีหลีค่ะ งวดว่างหั้นออก 779 ก็เข้าไปที่ 79 เด้อค่ะ เพิ่นก็บ่ได้บอกดอกว่ามั่นใจว่าเลขเพิ่นสิเข้าแต่ว่าความฝันนี่เพิ่นเอามาแบ่งปันแล้วก็เลขที่ชอบนี่เพิ่นเอามาแบ่งปัน คัน FC ผู้ใดมักก็ค่อยจับค่ะ ไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ถ้ามีก็ค่อยจับไว้ก็ได้บ่เป็นหยัง คันบ่มีหม่องสิจับไว้ก็มุดขี้ดินแก่นคือเพิ่นก็ได้ เนาะค่ะฮอดมื้อแล้วค่อยมุด แต่ว่ามื้อใกล้ๆมื้อเลขออกหรือมื้อเลขออก ถ้าเพิ่นฝันหยังเดี๋ยวสาวบ้านนาจะ นำความคืบหน้าเพิ่นมาเว้าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่ง เนาะค่ะ เอาค่ะให้แคปหน้าจอ คนฝันแม่นๆ560ค่ะ เลขความฝัน ไปที่59กับ56เลขชอบส่วนตัวคือ19กับ89ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์68เก็บหน้าจอเอาเด้อค่ะ แล้วก็นำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งว่าตรงกันบ่แต่ว่าสาวบ้านนาก็ยังมักเลขติดเก้าอยู่เด้จ้ะแต่สิเก้าหยัง เนาะ แต่ว่า FC บางคนเนาะค่ะ ที่เพิ่นเว้าความฝันว่าเพิ่นพระฝันว่าพระบิณฑบาต พระธุดงค์มาบิณฑบาตบอกเลขน่ะลางคนก็ตีเป็น8998คือตัวที่เพิ่นมักนี่เด้ จ้ะที่เมนใต้คลิปมาแล้วก็ FC หลายคน ตีความฝันเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่ตีหยังหลายเพิ่นเอาตัวที่พระธุดงค์บอกก็คือ59กับตีลังกาไปก็คือ56จ้ะแค่นี้เพิ่นว่าคันว่าหลายตัวก็สิหลายตัว เนาะค่ะเอาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นนำเด้อพี่น้องค่ะถึกปิดกันคัก คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะเฮงๆรวยๆปังๆสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปละจ้ะสวัสดีจ้า
ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง